สิ่งที่เหนื่อยมากๆก็คือหา หามือถือ หาแว่นสายตา หาแว่นอ่านหนังสือ หาแว่นกันแดด หาทุกวัน ชวนแกถ่ายรูป อ๋อ โดนนกด่าแล้วเห็นไหมนี่ นกบอกว่าแกอย่าบ่นลุงนักเลย ลุงแกจำไม่ได้ แกหลงแกลืม โอเค คลิก <laughs> คลิก หิวน้ำน้ำก็ต้องพกมาให้นะจ๊ะ โฆษณาน้ำต้องเข้าแล้วนะเนี่ย ดู <laughs> ดู อืม เอ็นดูก็เอ็นดู Nicht mehr?
Nee, reicht schon.
Noch mehr, du kannst Pipi machen, so viel du willst.
Nee, nee, ich will ja nicht.
Ja. Okay.
Trinkst doch das Wasser.
Passt schon. So, okay, ไป ได้ละ ใส่ละ ตอนมีลูกเล็ก <laughs> ก็แบกขนมลูก แบกน้ำลูก พอลูกโต ผัวแก่ ก็ต้องมาแบกแว่น แบกน้ำ <laughs> แบกยา <laughs> ไม่ได้บ่นนะ เล่าให้ฟังเฉยๆ ดอกอะไรเนี่ยสวย ลุงมาดมดอกอันนี้ดูสิ หอมไหม อุ้ย มีผึ้งด้วย เดี๋ยว ผึ้งเข้าจมูกเอง นี่ ลุง Schau mal, ob das gut duftet. Hier.
Was sagst du?
หอมไหมดูสิ Gut duftet. Dieser hier. หอมไหม
Keine Ahnung.
อืม โอเค
Ja, das Schöne.
ไม่ ไม่หอม Und wo kommst du raus jetzt? ไป แกไปด้านซ้าย มาถึงบ้าน โอ้ย ไม่เข็ด ไม่เข็ด เดี๋ยวก็จะไปอีก อืม เพราะว่าจะได้เรียนรู้กันไปเนาะ <laughs> แต่เหนื่อยมาก <laughs> อยากร้องไห้เลยอะ เหนื่อยมาก มาถึงบ้าน ต้องเอาผ้าที่ซักไว้ไปตาก พอเข้ามาเมื่อกี้ หาอีกละ แล้วเนี่ยสิ่งที่เหนื่อยมากๆก็คือหา หามือถือ หาแว่นสายตา หาแว่นอ่านหนังสือ หาแว่นกันแดด หาทุกวัน แล้วก็ซื้อกระเป๋ามาให้ใช้ เดี๋ยวจะให้ดูนี่นะคะ กระเป๋าที่แหม่มซื้อมาให้ใช้ เป็นคาดเอวนะ ก็แบบไม่แพงมากอะ่ะ เขาจัดรายการที่ซูเปอร์มาร์เก็ตใกล้บ้านเนาะ เนี่ยเบาด้วยนะคะ เนี่ยกระเป๋าเนี่ยสำหรับคนที่ไปเดินป่าเดินเขา เขาทำแบบเบามาก แล้วก็แบบเวลาเอ่อมีฝนมีอะไรก็ก็ไม่เปียกของข้างใน อันนี้สำหรับข้างในนะคะ แล้วเนี่ยข้างนอก แล้วก็ใส่มือถือใส่แว่นได้ดีมากเลยนะคะ ซื้อมาให้แกใช้ ไม่ใช้ กระเป๋าสะพาย ไม่ใช้ เป้เบาๆแหม่มถือเป้ตลอดเนี่ย เป้สำหรับ เป้เนี่ยสำหรับเดินไปเดินออกกำลังกายนะ เขาเบามากนะ แล้วก็พับเก็บได้นะคะ เนี่ยแหม่มก็มีให้แก ไม่เอา ไม่เอาสักอย่างเลย แล้วทีนี้ลืม ลืมมือถือลืมแว่นลืมโน่นนี่นั่น ก็ต้องหาแล้วแหม่มนะรู้สึก เหนื่อยกับการหา ทีนี้เวลาเราจะออกไปไหนเนี่ย เราก็วุ่นวายกับของตัวเอง เราก็จะต้องมีกระเป๋า มีมือถือ มีเอ่อกระเป๋าตังค์ กุญแจรถ กุญแจบ้านอะไรสารพัดเลย เราก็ต้องมาหาของแกอีก ของเราก็ยังไม่เสร็จ ยิ่งกว่าลูกอ่อนอีกนะทุกคน อย่างลูกอ่อนเนี่ย เราตื่นตีห้า เราตื่นหกโมงเช้า เรามาเตรียมตัวอะไรของเราเสร็จ เตรียมของลูกไปได้เลย ลูกเขาไม่ต่อต้านไม่คัดค้าน แต่ของแกนี่ ไม่ได้ ไม่ได้ คือแหม่มเตรียมของแหม่มอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย อย่างเช่นวันนี้ที่ไปเดินนะคะ ก็กระเป๋าเนี่ย คือจะจะมีไปตลอดเลย เพราะว่าแหม่มก็ใส่กล้องใส่แว่นใส่อะไรต่างๆ แล้วก็มีน้ำพกไปด้วยนะคะ มีลูกอมด้วย เออ เพราะว่าเวลาเดินเดินไปเนี่ย แกหิวน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะ แหม่มก็จะได้ให้แกอมลูกอม เออ ก็ช่วยได้นะวันเนี้ย เดินเนี่ย เดินชั่วโมงกว่า เกือบสองชั่วโมงนะ ชั่วโมงกว่า อมไปสอง สองเม็ด เออ แล้วเนี่ย ไม่ได้บ่นนะ อยากจะเล่าให้ฟังนะ เผื่อใครที่ ที่อยู่ในเหตุการณ์นี้จะได้รู้ล่วงหน้านะว่าเนี่ยอย่างนี้นะ แต่เมื่อกี้ที่ ที่โกรธแกที่ว่าแกก็ ก็ดีนะ ก็ดีกัน ไม่ได้โกรธกันจนถึงบ้านนะ แต่ก็ต้องให้แกรู้บ้างว่ามันไม่ใช่แบบนี้เสมอไปอ่ะ เออ คือมันไม่ใช่ทางเดินออก มันจะเดินออกได้ยังไง จะไปบุกป่าตรงนั้นทำไมในเมื่อทางมันมีอ่ะ แต่ด้วยความดื้อไง ด้วยความดื้อ ดื้อว่าฉันเนี่ยยังจำได้ ฉันยังจำได้ทางเนี้ยไหม ตรงนี้แหละที่ทำให้เราเหนื่อยนะคะทุกคน แต่ก็แป๊บเดียว แล้วก็พยายามดึงสติกลับมานะ ตอนเดินกลับมาแหม่มก็เออ หายใจลึกๆ ฟังเสียงนกเสียงกา แล้วก็ชวนแกคุย ชวนแกถ่ายรูป
อ๋อ โดนนกด่าแล้วเห็นไหมนี่ นกบอกว่าแกอย่าบ่นลุงนักเลย ลุงแกจำไม่ได้ แกหลงแกลืม แกจะเดินไปทางไหน แกก็ปล่อยให้แกเดินไปสิยายจันสุดา
Siehst du?
เออ นกด่าแล้ว เออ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  เออ เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว ไม่บ่นแกละ โอเคนะ โอเคนะ เออ ไม่บ่นแล้ว ไม่บ่นละ ไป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  เออ รู้แล้ว ไม่บ่นแล้ว ก็นี่ไง ก็เงียบแล้วไง เนี่ย ก็จะพากลับบ้านแล้วเนี่ย
Ein Vogel macht sich hier.
อืม เออ รู้แล้ว แล้วเดี๋ยววันหน้ามาใหม่นะ เออ แกได้ยินหมดใช่ไหม อ๋อ แกได้ยินหมดเหรอเมื่อกี้ที่ฉันบ่นน่ะ เออ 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 เห็นไหม แกเข้าใจละ โอเค คลิก คลิก
ก็เหตุการณ์ปกตินะคะ จะได้ไม่งอน สี่ห้า วันอีก <laughs> แต่แหม่มก็จะพาออกไปอีกนะคะ เดี๋ยวก็ไปเดินให้ชินเลยป่านั้นน่ะ จะไปเดินทุกวันเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปอีก ให้แกเดินให้จำเลย <laughs> จะไม่ไปแบบ แบบ เอ่อ สายมาก วันนี้เราออกห้าโมงแล้วอะ แล้วถ้าเกิดเราเราไปเดินหลงอยู่ในป่าเนี่ย เราออกจากป่าไม่ได้ก็มืดใช่ไหม โอ้นอนกันอยู่ในป่านั่นแหละ ทีหลังเราก็ต้องออกไปไกลๆ แต่จริงๆแล้วเราตั้งใจจะไปเดินเล่นแค่รอบเล็กๆใกล้ๆบ้านนะ ป่าเนี่ยอยู่ติดบ้านแล้วไปประจำ แต่มันมีหลายทาง ซึ่งเราก็ไม่รู้จักทุกทาง แหม่มเนี่ยไม่รู้จักทุกทาง ก็จะไปในทางที่แหม่มรู้จัก แต่ลุงเนี่ย แต่ไหนแต่ไรแล้ว ถ้าทางไหนที่แกไปแล้วแกไม่อยากไปอีก สมมติว่าเราเดินไปเนี่ย ไป ไปทางนี้นะ ยังไงก็แล้วแต่แกจะไม่กลับทางนี้เด็ดขาดแกจะต้องเดินอ้อมเดินวน ทางเนี้ยทางที่เดินเข้าไปเนี่ยไม่กลับเด็ดขาด ไม่ว่าไปไหน เคยไปเดินหลงที่ญี่ปุ่น หลงเป็นวันเลยนะคะ เป็นวันเลย ตั้งแต่เช้ายันเย็นเลย เดินหลงแบบหลงลึกเข้าไปเลยนะ แกไม่ยอมกลับทางเดิม แหม่มบอกว่าเนี่ยที่เราเดินมาเมื่อกี้เนี่ย แหม่มเจอรถ เอ่อ ป้ายรถไฟนะ เรา เราไปที่ป้ายรถไฟเนี่ย เรากลับ กลับมาที่เดิมได้ ไม่ เดิน เดิน เดินแกก็ไม่ยอมรับว่าแกหลง เออ ไปอีก ไปอีก ไปอีกนะ นั่นแหละ เหนื่อย วันนี้เหนื่อยมากเลย ดีนะ วันนี้ไม่ต้องไปทำมื้อเย็น <laughs> คือมีอยู่แล้วของที่เราปิ้งย่างกันเมื่อวานนะยังเหลืออีกเยอะเลยนะคะ ก็ทานอันนั้นแหละ ก็นี่แหละค่ะ ชีวิตของแหม่มกะปิในเยอรมนีนะคะ ก็อยากจะเล่าจะแชร์ให้เพื่อนๆพี่ๆฟังนะคะ ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่มาแชร์กันแล้วกันนะคะ ทุกคน สรุปว่าเราก็รอดปลอดภัยมาถึงบ้านนะคะ <laughs> แล้วเดี๋ยวแหม่มก็จะไปอาบน้ำเตรียมมื้อเย็นให้แกตอนนี้ก็เป็นเวลาทุ่มครึ่งแล้วนะคะ เกือบจะสองทุ่มแล้ว คือเหนื่อยทานอะไรไม่ลงนะ พักก่อนนะคะ อาบน้ำอะไรเสร็จก็จะไปเตรียมให้แกนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่มาฟังแหม่มบ่น <laughs> แล้วก็ขอบคุณที่ไปเดินเล่นด้วยกันวันนี้นะคะ นี่แหละ เดี๋ยวจะเอ่อเก็บภาพแล้วก็ถ่ายคลิปมาให้ดูบ่อยๆนะว่า เอ่อชีวิตของ เอ่อลุงวัยชรากับป้าวัยทองเนี่ย <laughs> เป็นยังไงนะคะ ทุกคน ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่ติดตามรับชมรับฟังช่องแหม่มกะปินะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ทุกๆไลค์ทุกๆการกดติดตามที่มีให้แหม่มนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ สุขภาพดีแข็งแรงกันทุกๆคนค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ Tschüss auf Wiedersehen สวัสดีค่ะ
มื้อเย็น หลังมื้อเย็นของหวานวันนี้เป็น แตนแตนแตนนี่ นี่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 โอ้โห <laughs> เนี่ยโอ้ย ดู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  ดูบลูเบอรี่กับสตรอเบอรี่ เรามาตัดกัน Hoch, hoch, hoch sitzen. Und weiter rutschen. Und jetzt Arm.
Was ist arm? Es geht nicht rein oder
Yum, yum. Das ist zum Trinken, ja?
Ja.
Und gut?
Gut, ja.
Gut?
Haben wir alles da?
Ah.
Gibt die in Thailand nicht? Ist das so, ja.
โอเค หมดแล้ว <laughs> หมดแล้วค่ะ
Das kennen die doch nicht.
อร่อยไหมคะ
Neu, neu.
อร่อยจริงๆ
Ja.
หมดเลย เด็กดื้อ เด็กดื้อลุงเด็กดื้อ
Auch so viel ist es nicht.
<laughs> ลุงเด็กดื้อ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 